ที่จะเข้าร่วมพิธีไหว้ครูบูชาครูในวันนี้นะครับเชิญครับ เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับเวลาเหลือไม่มากแล้ว ท่านที่ยังไม่ได้ รับทานไปไหว้ครูบูชาครูเชิญที่แผนกประชาสัมพันธ์นะครับ เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับเวลาเหลือไม่มากแล้ว เงินที่บูชาครูไหว้ครูในปีนี้ นะครับ ทางวัดซึ่งมีท่านพระครูอนุกูลพิสารกิจเจ้าอาวาสก็จะนำไปซื้อที่ดิน ขยาย อาณาเขตของวัดให้กว้างออกไป ซื้อไว้เก้าไร่นะครับค่าโถมดินอีกนะครับถ้าจะสำเร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ก็ประมาณสักสิบล้าน ตอนนี้ได้ดำเนินการไป แล้วนะครับก็เหลือยังถมที่ปรับที่ นะครับ เงินบูชาครูไหว้ครูในปีนี้ ท่านละหนึ่งร้อยบาท บูชาครูด้วย ซื้อที่ดินถวายวัดด้วยถ้าท่านจะบูชากลางนะครับเป็นสาธารณสมบัติส่วนกลาง ใครจำหน่ายจ่ายแจก โอนก็ไม่ได้นะครับขายก็ไม่ได้ นะครับถือกรรมสิทธิ์ครอบครองก็ไม่ได้ที่ดินของวัดนะครับ เป็นสมบัติที่ มั่นคงถาวรทำบุญบูชาครูค่าบูชาครูหนึ่งร้อยบาท นะครับ ทางวัดแถมวัตถุมงคลเหรียญลูกหลวงพ่อนั่งเสือด้านหน้าด้านหลังเป็นรูป หนุมาน ให้เป็นที่ระลึก หนึ่งลูก นะครับ นอกจากท่านจะบริจาคเงินหนึ่งร้อยบาทบูชาครูแล้ว เงินหนึ่งร้อยบาทของท่าน ทางวัดจะเอาไปซื้อที่ดินขยายบริเวณของวัด ตอนนี้ซื้อแล้วเก้าไร่ นะครับ อยู่ทางด้านทิศใต้ของวัดบางพระ ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบเก้านาที นะครับ เหลืออีก สิบนาที ก็จะถึงพิธี บูชาครูแล้วนะครับ ท่านที่บูชาครูเสร็จแล้วหาที่นั่งนะครับหาที่นั่งถ้าในเขตประรำพิธียังมีที่ว่างอยู่ก็หาที่นั่ง นะครับ ก็ คงจะมีพื้นที่ให้ท่านนั่ง ไม่พอนะครับไม่พอ เพราะว่า ความศรัทธาความเชื่อ ของพี่น้องประชาชน
เรียนเชิญ
ได้มากันมากมาย
ทุกท่านพร้อมที่เวที
บริเวณวัด ลานวัดบางพระ ไม่พอที่จะรองรับศรัทธาของท่านแล้ว
ตรงไหนอยู่ได้เข้ามาอยู่ได้เลยนะ
ครับด้านหน้านี่นะครับขอเว้นทางให้หลวงพ่อหน่อยหลวงพ่อพระครูอนุกูลพ่อพ่อพระครูอนุกูลพิสารกิจพร้อมด้วย พระคณาจารย์จะลงมานั่ง ตกกระทำพิธีบูชาครูวันนี้เดินไม่สะดวกขอความกรุณาหน่อยขอความกรุณาหน่อยที่หลวงพ่อจะเดินมาตรงนี้นะครับให้ทางด้วยให้ทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอขอบคุณ ให้ทางหลวงพ่อที่จะเดิน มาเข้าพิธีบูชาครูไหว้ครูนะครับเส้นทางของท่านก็คือเดินผ่านหน้า นี่ขึ้นไปยังวิหารจตุรมุขซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่ออินหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อเปลี่ยนและก็หลวงพ่อเปิ่น ท่านพระครูอนุกูลพิสารกิจจะขึ้นไปกราบสักการะครูบาอาจารย์ก่อนแล้วจะลงมาที่ บริเวณ พิธีไหว้ครูนะครับขอเรียนให้ทราบแล้วก็ให้ทางด้วยให้ทางด้วยนะครับ ขอให้ทางด้วย เรามีเวลาเหลือประมาณ เก้านาที นะครับ ก็จะถึงพิธีไหว้ครูบูชาครูถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เป็นวันมหามงคล สำหรับลูกศิษย์สำหรับลูกศิษย์ลูกหาและท่านที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ นะครับ
ท่านอยู่ภายนอกนะครับ
ครับขั้นตอน เมื่อพระครูอนุกูลพิสารกิจลงมา ไหว้ครูบูชาครูบนวิหารจตุรมุขเสร็จแล้วก็จะไปขึ้นไปที่ประรำพิธีหน้ารูป หล่อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าท่านเจ้าคุณพระอุดมประชานาถหลวงพ่อเปิ่นนะครับ แล้ว ลูกศิษย์ก็จะกล่าวคำ สมาทานศีล รับศีลกันนะครับ แล้วก็ จะแผ่จิตภาวนา ตรงนี้ครับตรงนี้ครับบูชาครูอยู่ข้างบนนี้ครับ ขึ้นไปด้านซ้ายมือท่านนะครับ ยังไม่ได้ผ่านครูนะครับใครที่ยังไม่ได้ผ่านบูชาครูครูเรียกเลยครับเรียกแล้วเวลาเหลือน้อยเต็มทนนะครับ ก็คนมากนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าสถานที่บูชาครูอยู่ตรงไหนก็เห็นใจนะครับก็ยังมีเวลาเหลือครับมีเวลาเหลือ เชิญครับเชิญครับ หาที่นั่งครับหาที่นั่ง ตรงนี้ครับใครยังไม่ได้บูชาครูขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นทางด้านหน้าศาลาด้านขวามือของท่านนะครับเป็นสถานที่ รับพานบูชาครูไหว้ครูนะครับ ยังมีอีกหลายท่านที่ยังหาที่บูชาครูไม่เจอ
สำรวยขาไม้อยู่ที่สังฆทานนะขาไม้ลอยอ่ะอยู่ที่สังฆทาน ที่หลวงพ่อกำลังเดินผ่านนะสำรวยเจ้าที่ควบคุมเสียง ละละไม้นะ ขาไม้ใหญ่ที่ไม้ลอยนะอยู่ที่ถวายสังฆทานไปหยิบไปด้วย
ท่านที่ยังไม่ได้ ประกอบไปด้วย หลวงพ่ออิน อินทโต หลวงพ่ออยู่หลวงพ่อเกียรติ รูปหล่อของ เจ้าคุณพระอุดมประชานาถหลวงพ่อเปิ่นด้านบนอยู่นะครับ ประเดี๋ยวเมื่อท่าน บูชากราบไหว้ครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็จะลงจาก วิหารจตุรมุข ขึ้นไปทำพิธี ที่ประรำพิธีหน้ารูปหล่อเหมือนของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เดี๋ยวทางด้านหน้าวิหารจตุรมุขให้ทาง กับ ท่านพระครูอนุกูลวิสารกิจด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชน ที่จะร่วมพิธีในวันนี้ หาที่นั่งให้เหมาะๆนะครับ ประเดี๋ยวตั้งใจ รับศีลกันนะครับ ตอนนี้ท่านพระครูขึ้น ไปยังประรำพิธีแล้วนะครับ
เอาเจ้าหน้าที่บน ประลัมพิธีนะครับให้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงขึ้นไปด้วยนะครับ นะ ให้เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงขึ้นไปด้วยนะครับเดี๋ยวก็หลวงพ่อจะให้ศีลนะครับ พนักงานทีเคดูตู้ด้วยนะ นั่งร้านทุกสถานที่นะครับ เจ้าหน้าที่ควบคุม เสียงขึ้นไปได้ยัง เอาเจ้าหน้าที่ฟังด้วยนะครับดูเจ้าหน้าที่ที่คนที่ถือไมค์ขึ้นไปควบคุมเสียงนะครับ เปิดทางให้ขึ้นไปด้วยนะครับ
เชมิ
ธัมมังปูเชมิ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
สังฆังปูเชมิ
สังฆังปูเชมิ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบ ตั้งสติให้ดีครับตั้งสติทำจิตให้สงบไว้นะครับ พุทธศาสนา สอนเรื่องศีลสมาธิปัญญาเป็นหลัก ทางพุทธศาสนา ถ้าเรามีสติ เราจะควบคุม ร่างกายได้
เป็นหน้าเป็นตาเป็นดีแต่สร้างว่าได้ไม่ได้สร้างได้ไม่ได้สร้างได้ก็ พัฒนาไปเรื่อยๆจนอาศัยรู้สึกเนี่ยรู้สึกนี่ช่วยเออคนละเล็กคนน้อยด้วย แต่บาทสิบบาทอะไร ช่วยเลยเพราะการจบมันก็บ้านบ้านคน ไม่ได้หนักนะ
ของด้วยนะโยมนะ
เยอะแยะเลยโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาล สาธารณสุข โรงเรียน แล้วก็ทีนี้กำลัง สร้างบ้านพักคนชรา วัดวาอาราม
ในอนาคตหลวงพ่อมี มีนโยบายยังไง
นะ
จะสร้างสาธารณสุข ให้กับประชาชน มีโครงการอะไรอยู่
พอไหนเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ ตามโน่นตามนี่วัดวาอารามมันต่างๆนานา
ช่วงนี้ระวังนะครับ มีสติไว้ระวังของหายระวังล้วงกระเป๋านะครับ
บ้านพักคนชรา
ก่อนเข้าไป กราบพรมน้ำพุทธมนต์นะครับ
สองพัน
โรงพยาบาล
ให้ท่านระวังนะครับ
โรงพยาบาล
ระวังกระเป๋าระวังเครื่องประดับ
อะไร
ระวังของจะหายนะครับช่วงนี้ระวังครับ
มันก็ต้องอยู่ทางโบราณ คนมาเรื่องเรื่อง ติดต่อ เรื่อยๆต้อง ถึงปีต้องไหว้ครู ไม่ไหว้ก็มันไม่เป็นได้โน่นเป็นได้นี่ปวดหัวตัวร้อนก็ เอ่อ ต้องไหว้ครูเป็นปีต้องไหว้ครูก็สักไปมากๆทำให้เวลาก็มันร้อน ร้อนวิชา ต้องกราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์ตีตีตีเออ อะไรมันมีเรื่องกัน โบราณ เออ ให้ไหว้ครูให้ชอบให้มัน มันได้อะไรจิตมันหาเรื่องสงบ ไอ้ที่ร้อนมันไม่ได้จากไปไหน อยู่ในปากเลย แต่เจ เกิน ว่าไอ้นี่ ร้อน มันมากคนร้อนมันไหม้ห้อง ร้อน หรือตัดเยอะ หลบฟันก็มา มันแค่แต่ไอ้ ใจมัน ใจมันอ่อนขึ้นมาใจมันหนักมันอ่อน มันขึ้นมา ใจขึ้นมา อากาศร้อนๆเลย